อืม
Mm,
อืม
<laughs> De verdad. Mm, mm.
Hola, buenos días a todos.
Yeah. Just said.
Vamos a comer churros.
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน
Bueno, ya está, ya ha empezado, ya está.
<laughs>
Buenos días, Tocón, buenos días.
เรากำลังเดินทาง
Anda.
ไปกินชูโรตอนเช้าเป็นร้านชูโรเอ่ออร่อยสุดในเมือง เดี๋ยวเราเดินไปประมาณห้านาทีถึงค่ะ ยามเช้าอันสดใสวันนี้ <laughs> สบายกันดีไหมคะทุกคน <laughs> นี่นี่ คุณสามีกับแม่ยาย ออกกำลังกายยามเช้า สดชื่น ที่นี่วันอาทิตย์ส่วนใหญ่ร้านสะดวกซื้อเล็กๆเนี่ยค่ะจะเปิด แล้วก็พวกเอ่อมาการโรน่าก็จะปิด นี่ก็สถานีตำรวจ ในพื้นที่ในบ้าน ตลาดนัดวันอาทิตย์ตอนเช้า ในหมู่บ้านค่ะ ในโทเดรา <laughs> เสื้อผ้าตลาดนัด สวยๆห้ายูโรจ้า
Market.
อืม beautiful เสื้อผ้ามือสองก็มี
Mira tú, calcetines.
ซอกเว
Calcetines. Uno, dos, tres, son tres pares. Vete afuera y al lado.
What time the the market close? twelve o'clock เนาะ
Two o three o'clock.
บ่ายโมง บ่ายโมง บ่ายสอง ตลาดนัดวันอาทิตย์จะปิด เปิดตั้งแต่เช้า จะมีพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า อ่า ผักผลไม้ ราคาก็ประมาณนี้ ไม่ถึงร้อยก็มี ถุงทงถุงเท้าก็หนึ่งยูโร เสื้อผ้าแบบนี้ก็สามยูโรสี่ยูโรก็ประมาณ เอ่อ เกือบเกือบร้อยหรือว่าร้อยกว่ากว่าบ้านเรานะคะ ร้อยกว่ากว่าบาท นี่ สวยนะ อืม
Made in Spain, hecho en España.
อุ้ยตุ๊กตา น่ารักจังเลย อุ้ยตุ๊กตาเดินได้ ขี้มองขี้มองขี้น้องกุ้งกุ้ยขี้น้อง
Es una ratilla. Mira qué contento va.
ขี้มองกุ้งกุ้ย คิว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 โอลาไปไหน ไปไหน ฮะมานี่เฮ้ยเฮ้ยกี่โมงกี่โมงกี่โมงจังเลยอืม เป้าหมายเราคือไปหาชูโรกินค่ะ <laughs> วันนี้ นู่นตลาดขายของ ตรงนู้นจะเป็นพวกของสด ผักผลไม้เนื้อสัตว์
Y le dice la marca que te venga. Digo, uy, pues si viene Pablo, te lo
Entonces, ¿qué hacemos? ¿Nos quedamos?
นี่เสื้อผ้าแฟชั่นที่นี่ โอ้ย สวย ดอกมงดอกไม้ก็มีนะคะ
Será para la cerveza o algo.
เรามาดูกันร้านชูโรที่นี่ นี่ค่ะแถว โน่น ไงล่ะ คนต่อคิวกันยาว ของเขาอร่อยจริงค่ะ <laughs> ชูโรกินกับช็อกโกแลตหรือน้ำตาลก็ได้ สามีไปเดินยืนจองโต๊ะไว้อะ เดี๋ยวได้ชูโรเสร็จไปนั่งกินกันตรงโน้น เย้ อีกไม่นานแล้ว อีกไม่กี่คิวก็จะถึงเราแล้วร้านหนึ่งทำกันเกือบสิบคนนะคะ ช็อกโกแลต
Guau, guau, guau. Arroy.
มัวช็อกโกแลต
Más, más churro, más churro, más chocolate.
ชูโร
Guau, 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 guau. Just make churro. London, อร่อย
อืม with น้ำตาล sugar inside
Sí, le, le puse azúcar, pero estaba...
กรอบกรอบ
Sí, con cucharita y todo.
ช็อกโกแล ต
Sí, porque como nos lo tomamos aquí, pues ya te ponen.
ว้า
También va bien porque así.
อืม
Cuidado que ahora vendrá el niñato.
อร่อยไหม
<laughs> Se comerá los churros a pares.
อืม
Mm,
อืม
<laughs> De verdad. Mm, mm.
Hola, Pablo.
Buen día, Pablo. Hola, mira que hay aquí.
โอ้ย
Hola.
เอ้ยช็อกโกแลต
Chocolate, mira, y chu- hola, ¿qué es eso? ¿Qué te arriba?
อืมโซนิก
¿El Sony? ¡Hola!
อืม
Mira, mira que hi ha.
อืม
Hola. I xocolata.
อืม
Mmm.
Vamos, ¿por dónde vamos?